สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ พี่วิกกับน้าโอพาเที่ยวน้ำตกเฮ
ปิดเทอมไปไหนดี
อากาศร้อนๆอย่างนี้เราก็เลยมาน้ำตกกันข้างหลังเราเป็นน้ำตกห้วยแก้วนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ตีนดอยสุเทพนะคะ
ด้านหลังนี้นะครับ น้ำตกห้วยแก้วนะครับ
แ
ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงน้ำไหลเปล่าแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยแล้วก็
ชอบมากๆเสียงน้ำตกแบบ
ฟังเสียงน้ำแล้วก็อยู่ท่ามกลางต้นไม้ครับน้ำไหลต้นไม้เขียว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วก็ให้พี่วิกพาทัวร์กันดีกว่าไปเลย พี่วิกจะทำอะไรครับจะ
กระโดดข้ามไปค่ะคิดว่าจะถลายลงไหมคะ
พี่วิกเป็นเด็กๆอยู่แล้วครับพี่ โหบรรยากาศดีมากข้างหลังก็เขียวขจีเลยนะครับ
มากเลยอ่ะ
นี่เป็นบรรยากาศน้ำตกนะครับน้องหยากับพี่วิกเล่นกันคนละฟากนะครับเพราะว่าพี่วิกไม่ให้น้องหยาข้ามน้ำ แต่พี่วิกกระโดดสนุกใหญ่เลย ทำอะไรครับเนี่ย
นั่งสมาธิ
โอ้โหชิลใหญ่เลยนะครับ บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับน่าจะพาครอบครัวแล้วก็อาจจะ ทำอาหารกลางวันมากินกันเนาะมีปาร์ตี้ปิกนิกนอกบ้านนะครับดูบรรยากาศน้ำไหลใกล้ๆตัวพี่วิกเลยนะครับ
เมื่อกี้พี่เจอแมลงปอด้วยนะคะ เนี่ยแมลงปอเยอะแยะเลยอ่ะ
บรรยากาศธรรมชาติสุดๆเลยปกติเราก็จะอยู่ในเมืองเนาะไม่ค่อยได้เห็น แมลงสวยๆงามๆต้นไม้บรรยากาศร่มเย็นขนาดนี้นะครับ พี่พยายามมาก เอ้ย บรรยากาศสวยๆดูน้ำตกหลังพี่วิกสิโอ้โห สุดยอดอลังการอ่ะเราตามพี่วิกไปดูดีกว่านะครับว่าความสวยงามยังจะมีอีกมากมายแค่ไหนกัน ดูบรรยากาศน้ำตกกันเพลินๆก่อนนะครับ ว้ายระวังนะครับ
เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะ น้ำเชี่ยวมากค่ะ น้ำพัดแรงมาก
ข้ามไปหนึ่งด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
ถ้าเอาหยาวางตรงนี้หยาฟิวอ่ะ
<laughs> ลองดูไหมอ่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วเอ่ย
จะบอกว่าหอบแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าดูจากตรงนู้นเนาะตอนแรกเราเดินมาจากตรงนู้นเลยสุดอยู่บนนู้น
พี่วิกจะลุยไปถึงข้างบนนู้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ต้องขึ้นข้างบนนู้นเดี๋ยวดูกันว่าเราจะขึ้นถึงหรือไม่ถึง ซึ่งพี่จะเอาลูกพี่ไปด้วย สู้โว้ยสู้โว้ย
โอเค let's
ไม่อยากบอกนะคะว่านานมากแล้วที่ไม่ได้ทำอะไร adventure อย่างเงี้ย น่าตื่นเต้นมากๆเหนื่อยมากๆ
ยินเสียงอะไรนะกับเสียงน้ำตกแล้วนะครับ ไม่รู้น้องๆได้ยินหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ยินเราจะใส่ซับให้ เดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆไปฝากกันดีกว่านะครับ
บรรยากาศมันดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่วิกจะคอยเก็บภาพสวยๆมาฝากน้องๆกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยเนาะ แมลงปอสีแดง ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ต้องอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ กดเลย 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 กดตอนนี้เลยค่ะ กดเลย กดยัง กดเลย กด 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 กด